ของมาตรการโควิดนะครับ ก็ควรจะเป็นภาพที่ เว้นระยะห่าง
สื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ ผมในคมสังวงนะครับในอำเภอขุน ของอำเภอขุนหาญนะครับ รู้สึกมีความยินดีสวนแสงสว่างนะครับ เป็นสถานที่ในการแถลงข่าวนะครับ เกี่ยวกับ4ในปีนี้นะครับ ก็ขออนุญาตกลับเรียน
ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เราคงมี เรื่องเล่า
เราจะอยู่กับ ฤดูกาลใหม่นะครับจำหน่ายทุเรียนออนไลน์นะครับ ในนามของพี่น้องนะครับ
ของเกษตรกรของแต่ละสวนครับ ตัวนี้เป็นสถานการณ์ด้านการ
กรอบนะครับ แล้วก็ หวานนะอมเปรี้ยวอร่อยมากครับรวมทั้งสตอเนี่ยนะฮะบางท่านอาจจะไม่ชอบสตอเพราะว่า แล้วก็มหัศจรรย์แห่งธรรมชาตินะครับว่า มังคุด ที่ศรีสะเกษนะครับ
ไปส่งให้ถึงมือพี่น้องทั่วประเทศนะครับ จะเห็นได้ว่า พอเราเปิดนะครับ ได้มีทางที่จะ ส่งสินค้าให้กับผู้ หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ ท่านหอการค้า แล้วก็สิ่งที่
แต่คนสายสวยนะคะ
ผมว่าคนสายอายุน้อย
ก็ผ่าน
ลุงเสริมขอคิวนี้นะครับลุงเสริม
Gen Y กลุ่ม Silver Age นะคะ แล้วก็กลุ่ม Family นะคะ ไปด้วยกันนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่นะคะ ที่มาท่องเที่ยวใน
ที่ปอกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ ก็จะได้
เคารพทุกท่านครับ จากที่ มีการ จำหน่ายทุเรียนนะครับ
นะครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
โดยไปรษณีย์ไทยเรานะครับ
ตามที่จังหวัดศรีสะเกษ
ได้มีการ
ได้มอบหมายให้ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับ
มอบหมายราคาพิเศษให้
ได้ทำวิจัย
นะครับเป็นราคาพิเศษเฉพาะของจังหวัดศรีสะเกษ
โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแปรรูปผลิตผลและสินค้าเกษตรปลอดภัย
นะครับ เพื่อ ให้ สินค้าของจังหวัดศรีสะเกษเราเนี่ยได้ออกสู่ประเทศ
ด้วยเทคโนโลยีและ นวัตกรรม
ทั่วประเทศนะครับได้ง่ายขึ้น
กิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุเรียนคุณภาพนะครับ
โดยมีการคิดราคาเริ่มต้นแค่ 40บาท
มาตั้งแต่ปีพ.ศ.
ปีนี้เป็นที่ทราบกันว่าสถานการณ์โควิดนะครับก็ยังมีการระบาดอยู่ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านวัฒนาพุทธิชาติท่านก็เป็นห่วงในจุดนี้ เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ช่วยเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นหาตลาดเพิ่มช่องทางตลาดออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะ เข้าไปที่ www.lavadurian.com ตัวนั้นก็จะเป็นประตูบานใหญ่เข้าไปดูในสวนทุเรียนที่ได้มาตรฐาน
ผ่านหัวรถจักรของรักของหวงที่ชื่อว่าทุเรียนภูเขาไฟ นะครับ แต่ปีนี้ เราก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าในส่วนของงานจังหวัดนั้น ถ้าจะเลื่อนมันก็ไม่เหมือนอย่างอื่น นะครับ มันไม่เหมือนสินค้าอย่างอื่น ไม่เหมือนงานอย่างอื่น ที่สามารถจะเลื่อนไปจัดวันนั้นวันนี้ได้ โดยที่สถานการณ์ยังไม่แน่นอน เพราะนั้นทุเรียนมันก็จะแก่ไปเรื่อยๆ นะครับ เราเลยตัดสินใจว่าในส่วนของงานจังหวัดของงดนะครับ แล้วก็ส่งคืนงบประมาณ ทุกบาททุกสตางค์เพื่อที่จะไป บริหารจัดการ ในการที่จะดำเนินงานตามแผนงานโครงการอื่น